สวัสดีครับวันนี้ช่อง Mind Review ช่องรีวิวมาจากใจของเรานะครับเราจะพาทุกคนลงเกาะหลีเป๊ะแบบประหยัดงบสุดๆเหรอ <laughs> ซึ่งอันนี้ถือว่าประหยัดสุดๆแล้วสำหรับเรานะครับการลงเกาะหลีเป๊ะเนี่ยนะฮะเราจะมาบอกว่าวิธีการลงเกาะที่คุ้มที่สุดเป็นอย่างไรนะครับเนื่องจากว่าเราเป็นคนสตูลไงอย่างแรกเลยนะครับก่อนที่เราจะลงเกาะหลีเป๊ะเนี่ยให้เราเนี่ยนะครับไปซื้อตั๋วเรือสปีดโบ๊ทก่อนหนึ่งวันนะครับแล้วก็บอกเขาว่าขอเลือกเป็นเรือสปีดโบ๊ทที่ไปแวะเกาะตะรุเตากับเกาะไข่นะครับซึ่งการเดินทางแบบนี้มันจะทำให้เราสามารถที่จะแวะเกาะตะรุเตาและเกาะไข่เพื่อไปถ่ายรูปก่อนได้นะครับหลังจากนั้นวันเดินทางนะครับให้เราเข้ามาในอาคารผู้โดยสารที่จะนั่งเรือไปเกาะหลีเป๊ะเนี่ยนะเช็คตารางของเราให้ดีครับอย่างทริปที่เราไปเนี่ยนะไปกับเรือของอันดามันสปีดโบ๊ทนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับซึ่งก็จะมีตารางบอกอย่างนี้เลยทางเรือเนี่ยก็จะมีบัตรสีเหลืองๆสีแดงๆสีฟ้าสีอะไรเนี่ยครับเป็นคิวมาให้เรารู้ว่าเราควรจะลงเรือตอนคิวเท่าไหร่นะครับและหลังจากนั้นเขาก็จะเรียกเราลงไปในเรือและนั่งเรือไปที่เกาะหลีเป๊ะเลยทันทีนะครับหลังจากที่เรานั่งเรือออกจากท่าเทียบเรือปากบาลาแล้วเนี่ยก็นั่งไปประมาณห้าสิบนาทีเรือสปีดโบ๊ทที่เรานั่งไปเนี่ยจะไปเทียบท่าเรือตะรุเตานะครับให้เราแวะเที่ยวที่นี่ยี่สิบนาทีนะครับ
ตอนนี้นะครับเรามาถึงเกาะตะรุเตาแล้วก็คือว่า
ตอนนี้ ใช่
เรือที่เรานั่งมาเนี่ยเขาจะมาแวะที่นี่นะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ
ยี่สิบนาทีค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะพาเราไปแวะที่เกาะไข่นะ
ถ้าไป ไข่
อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูที่เกาะตะรุเตาก่อน
เกาะตะรุเตาเนี่ยให้เล่าคร่าวๆก็คือที่นี่เนี่ยเคยเป็น สถานกักกันนักโทษฉกรรจ์แล้วก็นักโทษทางการเมืองนะครับซึ่งตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีจระเข้เยอะแล้วก็ทีนี้แถวๆนี้ก็มีปลาฉลามด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ โอ้จริงเหรอ
ใช่แล้วก็ที่นี่ก็จะมีคุกแดงนะแต่ว่าเราพาไปดูไม่ได้วันนี้
อืม เพราะว่าเวลาไม่พอ
เวลาไม่พอขอให้เดินแต่แถวนี้แหละ
ใช่ค่ะ
นะแล้วเดี๋ยวเราไปดูชายหาดชายหาดสวยจริงนี่ขนาดไม่ใช่หลีเป๊ะหรือว่าเกาะไข่เลยนะ มาดูมาดูมาดู ถ้าเกิดว่าเรามาด้วยเรือสปีดโบ๊ทนะเขาจะพาเรามาเที่ยวที่เกาะตะรุเตาเป็นที่แรกนะครับหลังจากนั้นก็จะไปเกาะไข่นะซึ่งตรงนี้ก็อยู่ประมาณยี่สิบนาทีเดี๋ยวเราก็นั่งเรือไปเกาะไข่ต่อนะครับเมื่อครบเวลากำหนดเรือออกจากเกาะตะรุเตาแล้วเนี่ยนะครับจากนั้นเราก็นั่งเรือไปอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็จะถึงเกาะไข่นะครับนี่คือจุดที่สองที่เรือจะปล่อยให้พวกเราลงไปถ่ายรูปกันนะครับ
ตอนนี้นะครับเรือแวะที่เกาะไข่นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะ ทรายมันไม่ได้ขึ้นมาขนาดนี้มันเป็นโพรงที่ใหญ่กว่านี้มากนะครับ
ใหญ่กว่านี้มาก
แต่อยากจะบอกว่าโหน้ำมันสวยอ่ะคุณดูดิ
ยังสวยเหมือนเดิมเลย
โอ้สีฟ้าสวยงาม เดี๋ยวจะพาไปเทียบรูปตั้งแต่ตอนที่เป็นแฟนกับ
กับไม้
อ่าอ่ากับไมค์นะ
<chuckles>
มายรีวิว แล้วก็มาเทียบกับรูปตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดู มาตั้งแต่เป็นแฟนกันเลยเคยมีเจ้าตัวเล็กสองคนนี้ วันนี้กลับมาอีกครั้งศักดิ์สิทธิ์นะทำเป็นเล่นไปที่นี่
ใช่เขาบอกว่ามันมีตำนานนะคะว่าถ้าเดินลอดโพรงใหญ่อ่ะแล้วก็เดินลอดโพรงเล็กกลับมาอีกลอดอีกช่องหนึ่งอ่ะ
อ่า
จะได้แต่งงานกันอะไรประมาณเนี้ยรักนิรันดร์ประมาณนั้น
ใช่
นี่นะคะเรือที่เรามาก็จะเป็นลำฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้นี่คือบรรยากาศหน้าเกาะ บนเกาะไข่เลยนะคะ
ตรงนี้นะครับก็เป็นเฟรมที่เราอยากจะมาที่สุดเนาะในการมา lipe ตรงนี้เพราะว่ามันมีรูปถ่ายที่ผมกับคุณไมค์นะก็คือถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนนู้นเลยนะก็เลยมาถ่ายที่นี่ต่อที่นี่ก็เขาจอดให้ลงสิบนาทีนะตอนนี้เขาเรียกขึ้นแล้ว <laughs> ไป
หลังจากที่เราได้ดื่มด่ำบรรยากาศที่เกาะไข่แล้วก็ได้ถ่ายรูปได้เดินลอดซุ้มกันแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะนั่งเรือต่อไปอีกประมาณ สี่สิบ นาทีจนถึงเกาะหลีเป๊ะนะครับ
ตอนนี้เราถึงที่เกาะ lipe แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่โรงแรมนะเขามารับเราเราพักที่ซิตาบีชรีสอร์ทนะ
แล้ว
หลังจากที่เราไปถึงเกาะแล้วเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ของโรงแรมนะก็จะมายกกระเป๋าให้แล้วก็พาเรานั่งรถไปที่โรงแรมนะครับก็จะมีการบริการอย่างนี้เลยนะบริการด้วยใจซึ่งประทับใจมากนะครับและก็คือที่นี่เลยซิตาบีชรีสอร์ทนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ห้องพักและที่ซิตาบีชรีสอร์ทนะครับคือมันอยู่หน้า beach เลยนะอยู่หน้าหาดเลย
มันหน้าหาดพัทยา
ก็ห้องพักดีนะเราก็มาแค่คืนเดียวนะครับคืนนี้เพราะว่าเด็กๆเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไปดำน้ำไม่ได้ไปอะไรอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็มาแค่เล่นน้ำทะเลนะแล้วก็กลับบ้าน
ห้องนี้เนี่ยจองผ่าน Agoda มาประมาณ สี่พัน กว่าบาท เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ
อ่า
ตรงนี้นะครับ ดูห้องน้ำแป๊บหนึ่ง อ๋อ ห้องน้ำก็โอเคอยู่นะคะ มีอ่างด้วย หรือเปล่า อ๋อใช่มีอ่างด้วยแต่อยู่อยู่ต้องออกฝั่งนู้นน่ะต้องออกทางนั้น
ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสี่โมงเย็นนะเราก็เป็นเวลาที่จะพาเด็กๆนะครับมาเล่นน้ำกันแล้วซึ่งก็นู่นเล่นน้ำอยู่เลยน้ำใสมากนะก็คือที่พัก
ใส่กริ๊งกริ๊ง
ใช่ที่พักของเราเนี่ยนะสตาร์บีชเนี่ยเดินลงมาแป๊บเดียวก็ถึงหาดเลย อ่า
นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะที่พักของเรา นี่เลยอยู่ข้างหน้านี้เลย เดินลงมาปุ๊บตรงนี้เลย เมื่อเช้าก็ลงเรือตรงนู้นตอนเที่ยงนะคะ
ก็
เมื่อเที่ยงไม่ใช่เมื่อเช้า
แล้วทีนี้เราก็อ้อมมา
อ้อมเขาทั้งลูกแล้วก็วนมาตรงนี้
อ้าวน้องขึ้นน้ำไปแล้ว อย่าลงมาลึก เดี๋ยวสรุปค่าใช้จ่ายสักนิดนึงก่อนนะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่เกาะแล้วนะ ค่าใช้จ่ายของเราจะมีค่าห้องที่เกาะเนี่ยเท่าไหร่นะ จองผ่าน Agoda มา
สี่พัน กว่าบาทค่ะ
ประมาณ สี่พันห้าร้อยประมาณนี้
ค่ะ
แล้วก็ค่าเรือเมื่อเช้านะครับ พวกเราเนี่ยนะ คนละ หนึ่งพันสองร้อยบาท
พันสองร้อยบาท ก็คิด สาม คน
อืม
เด็กเล็กไม่คิด
เด็กเล็กอย่างน้อง เจ เค เนี่ยเขาไม่คิดนะครับก็คือว่าเราเป็นคนพื้นที่อ่ะแล้วก็เรารู้จักไกด์แค่นั้นเอง
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
น้องต้า อันนี้ฝากขอบคุณน้องต้าแล้วก็เที่ยวดีทราเวลนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็ได้ให้ราคาพิเศษของเรามาก็คือ อ่า รวมทั้งค่าเข้าอุทยานนะ
อา
แล้วก็ค่า ค่าเข้าเกาะ คือเขารวมไปในนั้นเลยนะครับ
ไปในนั้นเลย
ก็ได้คนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท คือเป็นค่าเรือไปกลับนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ สามพันหกร้อย
ใช่
บวก สี่พันห้าร้อยอ่ะ
แปดพันร้อย แล้ววันนี้ก็กินข้าวตอนเที่ยง ก็คือแบบขี้เกียจเดินไปหากินตรงอื่น
อืม
ก็เลยสั่งที่โรงแรมกินนะคะ ก็ประมาณ ส พันสี่ร้อย กว่าบาท
ตอนนี้คือ เก้าพันห้าร้อย บาทแล้วนะครับ แต่ว่าต้องทำใจก่อนนะ อาหารที่นี่เนี่ย บนเกาะเนี่ยมันก็ราคาแรงหน่อย
ก็สถานที่ท่องเที่ยวอะเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้
สถานที่ท่องเที่ยวก็ก็บนเกาะนะครับ อย่างข้าวเปล่าจานละ ห้าสิบ อย่างเงี้ย
อาโอ้โฮ
อ่า แต่สำหรับเรามันก็ มันก็คุ้มนะ การได้มาทะเลอย่างเงี้ยครับ
แบบได้หยุดพักผ่อน แล้วก็พาลูก
อืม
ๆ มาเที่ยวนะคะ ปิดเทอมทีหนึ่งก็เนี่ย
ใช่ใช่
เพิ่งได้เที่ยวแบบเต็มสตรีมก็วันนี้แหละ
ยังไม่เต็ม steam นะ พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
เออ
<laughs>
ยังอยากเที่ยวต่ออีก
เป็นเรื่องปกตินะ บางทีหน้าที่การงานของเรามันก็บีบรัด แต่ว่าผมอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าพอมีเวลาเนี่ย ลองพาครอบครัวไปเที่ยวดูนะครับ มันจะได้ความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย แล้วก็ลูกๆเนี่ยจะได้ เขาเรียกว่าอะไร มีความอบอุ่นนะ อย่างเจ
อืม
เค นี่ก็แอบเรียนรู้เร็วอยู่ เพราะว่าเราพาเที่ยวนะครับ ใช่ไหม
ส่วนพี่ดีเจนี่ก็แบบว่าเที่ยวดะ
อ่า
เที่ยวแบบ
อ่า อันนี้ อันนี้เขาไปเที่ยวแบบ
เที่ยวจนไม่อยาก เที่ยว
เออ อันนี้ก็เป็นแบบเที่ยวแบบ professional แล้วนะครับ เอาล่ะ
อา
เดี๋ยวคืนนี้ถ้าเราไม่เหนื่อยจนเกินไปนะ เราก็จะพาไปสตรีทฟู้ดเนี่ยแหละ การมาเกาะlipe นะครับ ก็มีความสุข ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาหกโมงแล้วเหรอ
โมง ใช่ ใช่
อ๋อ หกโมงเย็นนะครับ เราจะไป
สตรีทฟู้ด
มันไม่ใช่สตรีทฟู้ดมันเป็นคล้ายๆถนนคนเดินน่ะ ก็จะมีขายของกินขายสินค้านะ
อ๋อ ก็สตรีทฟู้ดนั่นแหละ
เออ เอา food ก็ food เดี๋ยวตอนนี้ให้ดูฝั่งนี้นะ น้ำเนี่ยตอนนี้คือยังเล่นได้อยู่เลยอ่ะ คือมันยังไม่แบบว่า
จะไม่ค่ำอ่ะ
ยังไม่มืดยังไม่ค่ำแล้วแบบว่าเป็นช่วงที่นั่งริมทะเลแล้วมันสวยงามพอดีเลยนะ เออ นี่ฝั่งนู้นนู่นแดดยังไม่ลับขอบฟ้าเลย เธอ ฝั่งนู้นนู่นแดดยังไม่หมดเลยนะ
อืม
เออ เนี่ยนะครับ เราก็จะเลาะริมทะเลไปนะ การเดินริมทะเลเนี่ยเป็นอะไรที่สวยงามนะ อ่า เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ได้ข่าวว่าข้างหน้าเขาจะมีควงไฟใช่ไหม อ่า ข้างหน้าก็จะมีควงไฟ คือถ้าเกิดว่าเราไม่ง่วงซะก่อนนะ เราก็จะไปดูควงไฟตรงนั้นนะครับ โอเค นี่ฝั่งนู้นเนี่ยดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วดูได้เลย สวยงาม และฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำสีฟ้านะ ให้เด็กๆเดินไปก่อนนะครับเด็กๆตื่นเต้นนะที่นี่ เกาะหลีเป๊ะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าในตลาดมีอะไรขายบ้างเนาะ เดินมาสักพักเลยแหละจากตรงนู้นเลยนะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยมาถึงอ่า lipe Walking Street แล้วนะครับ
ถนนคนเดิน
อ่าหรือว่าถนนคนเดินนี่แหละเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ใช่ไปดูกันเลย
ตอนกลางวันนี่เราก็เดินผ่านทางนี้แล้วนะ เดินผ่านเพื่อจะไปขึ้นรถ
เดินผ่านแบบร้อนๆตอนนั้นแบบว้าวมันร้อนแต่ตอน
<laughs> เดินผ่านไปขึ้นรถ
ตอนกลางวันมันร้อนนะแต่ตอนนี้เฮ้ยโอเคเลย
ใช่ โอเคมากเลย
โอเคมาก
ก็จะมีของฝากนะคะ ของฝากแบบ พวกของเล่นรองเท้าอ่ะนี่ครีมกันแดดอยู่ทางนี้อ่ะ เป็นร้านขายยา นี่อันนี้อะไรสักสักเหรอ
แทททูแทททู
อ๋อ ใช่ อันนี้เป็นแบบ พวกอุปกรณ์ดำน้ำต่างๆ ของกินก็เยอะนะที่นี่ นี่ ของกินของฝากของใช้ ก็ยังไม่ได้เข้าไปถามราคานะคะว่าเท่าไหร่ โอ้
อาหารทะเลทีนี้กินแล้วก็ต้องคุยบอกด้วย
เขาบอกว่าไม่อร่อยไม่คิดเงิน แล้วสมสมมติว่านะเราแบบว่าอยากไปอยากไปกินแล้วแบบไม่ไม่จ่ายเงินก็คือพอกินเสร็จแล้วบอกว่าไม่อร่อย
บอกว่าไม่อร่อย
เขาคงกระทืบแน่
เออ
ไม่อร่อยแต่กินหมดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ กินซะเกลี้ยงเลย
อ่าที่นี่ก็จะเป็นราคานะราคาในเกาะก็ไม่ได้ไม่ได้แพงเวอร์อาจจะคูณสองจากใน
จากจากบนฝั่ง
จากบนฝั่งนะครับ อย่างแบบพวกไก่ย่างหรือว่าหม่าล่าอะไรเงี้ยบนฝั่งอาจจะสิบบาทที่นี่ยี่สิบ ยี่สิบบาทประมาณนั้น
อ่า
และที่เกาะหลีเป๊ะที่นี่นะครับก็มี เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยนะครับเราพาเข้ามาดูของในเซเว่นนะส่วนมากก็จะราคาคูณสองจากในเมืองนะครับเช่นข้าวเนี่ยกล่องละสามสิบห้าบาทบนเกาะก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบบาทนะครับและหลังจากนั้นเราซื้อของในเซเว่นเสร็จแล้วก็มานั่งกินข้าวที่ร้านชาชักในถนนคนเดินนะครับหลังจากนั้นระหว่างทางเดินกลับเนี่ยก็ได้เห็นโชว์ควงไฟนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ผู้คนเนี่ยมาดูเยอะมากนะครับเรียกได้ว่าตื่นตาตื่นใจกันเลยทีเดียวครับ
วันนี้ตื่นเช้ามานะครับ
ใช่
เราก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้า แต่เราจะเปลี่ยนชุดมาเพื่อเล่นน้ำเลย
เล่นน้ำทะเล
คือก็คือว่าใส่ชุดนี้ไปกินข้าวเช้า แล้วก็จะไปเล่นน้ำทะเลนะครับ อ่า ไหนๆก็มาทะเลแล้ว แล้วเดี๋ยววันนี้ก็เช็คเอาท์ประมาณ สิบโมงนะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูน้ำทะเล อ่า เช้านี้นะครับ ตอนนี้ แปดโมงครึ่งนะ เราก็มาเล่นน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้นะครับมันเริ่มร้อนแล้วเราเลยกะว่าเราจะไปเล่นน้ำสระนะครับ
ใช่ครับ แค่แปดโมงครึ่งเอง โอ้โห แสบหน้ามากเลยอ่ะ ก็เลย
ใช่
ได้ทากันแดดก่อน
เออ ก็เลยกะว่า
แว่นก็ไม่ใส่
ก็เลยกะว่าจะไปเล่นน้ำในสระนะครับ นี่น้อง เจ เค นะ ดีเจ นะครับ ก็เล่นน้ำกันแล้ว ตอนแรกกะว่าจะเล่นแบบจนถึง เก้าโมงครึ่งเลย แต่ว่าผมไม่ไหวมันร้อน แต่ แต่มันสวยอ่ะ
จริงๆตอนเช้าอย่างเงี้ยเราต้องไปดำน้ำ
อืม ใช่ แต่ว่าวันนี้เราไม่ดำน้ำ เพราะว่าแค่นี้ก็แค่อยู่บนบกน้อง เจ เค ก็ร้องไห้วุ่นวาย วุ่นวายมากเลยนะ อ่า เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำบ้าง เดี๋ยวเล่นลูกบอลบ้าง นู่นบ้างนี่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแกก็ยังไม่ ยังไม่เหมาะนะที่จะดำน้ำในตอนนี้นะครับ รอให้แกโตกว่านี้อีกนิดนึงนะ เอาเป็นว่ามา lipe เนี่ยแค่เล่นน้ำ
ก็คุ้มแล้ว
อืม แค่เล่นน้ำที่ทะเลก็คุ้มแล้วนะครับ
ใช่
เช้านี้สวยงามมาก
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้โซนที่เราพักเนี่ยมันก็จะแบบอยู่ใกล้หาดหน่อยนึงนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเนี่ยมันก็จะมีสระว่ายน้ำให้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเดินขึ้นไปตามทางเดินตรงนู้นนะคะ ก็จะมีแบบสระว่ายน้ำข้างบนอีกเหมือนกัน นี่
กระโดด เอาว่ายน้ำ ว่ายน้ำสิ ว่ายน้ำให้พ่อดูสิ เอาว่ายน้ำให้พ่อดูเร็ว หลังจากเล่นน้ำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมครับ แล้วก็นั่งรถคันเดิมเนี่ยไปทางท่าเทียบเรือ แต่ต้องเดินเข้าไปหน่อยๆนะครับ ระหว่างทางก็เดินผ่านบ้านคนนะครับ ได้เห็นวิถีชีวิตชุมชนของคนที่นั่นครับ ซึ่งเรือที่เรากลับเนี่ยก็เป็นช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็กลับลำเดิมเลยเนี่ยแหละครับ หลังจากนั้นก็ต้องรอนะที่ท่าเรือก็จะมีต้นหูกวางให้เรานั่งพักร้อนอยู่ตรงนั้นนะครับนั่งเรือสักประมาณ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับ ก็ได้เห็นเกาะแก่งต่างๆสวยงามนะครับ คนนั่งหลับบ้างดูวิวบ้างนะครับ หลังจากนั้นก็เรือมาถึงที่ท่าเทียบเรือปากบาราโดยสวัสดิภาพครับ อ่า ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่ท่าเทียบเรือ
ท่าเรือแล้วค่ะ
ปากบารานะ
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็สองวันหนึ่งคืนที่เราลงไปเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยว่าเราไปเล่นน้ำทะเลนะ แค่เล่นน้ำทะเลก็คุ้มแล้วที่เกาะหลีเป๊ะนะครับ ไป ตอนนี้เราก็กลับบ้านกันดีกว่าครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย